สวัสดีค่ะ ชื่อวรินทรเลิศธนัญญานะคะ รู้จักคุณหมอรวงข้าวเนี่ยจาก Facebook นะคะ แล้วก็ search หา Google ดู ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้คิดที่ว่าจะจะทำหรอก เพราะว่าจะหาให้เพื่อน แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูโอ้ของเราก็เยอะเหมือนกันเนาะ อายุมาหนังตาก็มา มันไขมันมันเยอะมากแล้วหนังตามันเริ่มตกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่องกระจกทุกวันแต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์มันก็ไม่สวย ก็เลยแบบ ลองมาปรึกษาคุณหมอดู คุณหมอน่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือ ไม่ต้องบอกเลยว่าจะต้องทำอะไรแบบไหนยังไง พอคุณหมอเห็นปุ๊บก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณหมอทำให้เลยนะคะ ว่าเป็นชั้นตายังไงบอกอยากได้แบบหนาๆ คุณหมอก็ จัดการให้เลยอะค่ะ แล้วก็ทำออกมา เวลามามาที่คลินิกเนี่ยก็จะมีแบบโอ้พี่ทำสวยจังเลยอะอยากได้ตาแบบพี่อะต้องต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าโอ้ปรึกษาคุณหมอได้เลย คุณหมอใจดีมาก คุณหมอน่ารักมาก คือถาม เราเป็นคนที่สงสัยเราก็ถาม เราถามคุณหมอก็ตอบโดยที่แบบไม่รำคาญ ไม่ไม่ไม่ตอบทุกคำถามของเราเลยอะค่ะ แล้วเวลามาเนี่ยคือตอนทำเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บเลยนะ หลับด้วยซ้ำ <laughs> ตื่นมาอีกทีก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็ มาตัดไหม แล้วก็อีกสองอาทิตย์ก็มาพบคุณหมอ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าใครอยากจะลองมาปรึกษาดูมีปัญหาเรื่องตาเล็ก ตาชั้นเดียว หนังตาเยอะ หรือว่าตาลึก คุณหมอแก้ได้หมดเลยนะคะ ไม่เชื่อก็ลอง search ดูที่ Google นะคะ คุณหมอรวงข้าวเนี่ยก็จะเห็น มีลูกค้าเนี่ยที่มารีวิวให้ดูเยอะแยะเลย แล้วบอกเลยว่าทุกคนทำสวยทุกคนเลยค่ะ